รูปเนี้ยคือ คือตัวอะไร อ่า เอาได้ไหม ลองดู เสร็จ
เป็นเป็นเหมือน <coughs> แทนสัตว์ป่า
อ๋อ
แล้วก็ทำหมวกชาวเขาเป็นแทนชาวเขา
อืม มันมืดมากเลยนะ เออ คุ้มว่ะ คุ้มว่ะ เฮ้ย เพิ่งเคยมาครั้งแรก
หมดไปเยอะมากตอนนี้
อันนี้เข้าตอก โอ้โห พระเอกมาตอนจบ วันนี้ โอ้โห ปั่นเสร็จแล้วครับ เราต้องไปหาอะไรกินกันดีกว่า มา เอาละฮะ เหมือนจะถึงแล้วฮะ ใกล้ๆลานยะโม เอาก่อน
คาร์บอน
กินก่อนเลยครับ
โอ้ได้ครบแล้วครับผม โอ้โห